ทางจังหวัดนครพนมกันแน่ค่ะ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนม มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียภาครัฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ก็ได้ร่วมกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มภาครัฐในพื้นที่จังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนครพนมจัดขึ้น เพื่อที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ ตลอดจนแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร รับฟังข้อเสนอแนะ และก็นำเสนอความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี และก็บริการใหม่ๆของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนม โดยมีการบรรยายในหัวข้อที่สำคัญ อย่างเช่น ภาพรวม บทบาทภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริการและก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องของทาง พี อี เอ ความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ การบริหารจัดการเรื่องของการโหลดไฟฟ้าเพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้ไฟฟ้า รวมทั้งการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบ สมาร์ทมิเตอร์ และก็ เอ เอ็ม ไอ เอ็ม และก็ เอ เอ็ม ไอ เอ เอ็ม อาร์ นะคะ และก็มีการนำเสนอเรื่องของการบริการดิจิทัลนะคะ อย่างเช่น พี เอ อี บิน พี อี เอ Smart Plus และก็ พี อี เอ Privilege นั่นเองค่ะ
ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้กล่าวชื่นชมและก็เน้นย้ำถึงความทุ่มเทเสียสละและก็จิตสาธารณะของบุคลากรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาและบริการประชาชนอย่างเต็มกำลังแม้ว่าในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารพร้อมสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาการขององค์กรที่ให้ความสำคัญกับประโยชน์สุขของประชาชนความมั่นคงด้านพลังงานและความยั่งยืนของชุมชนมากกว่าการมุ่งเน้นผลกำไรจากการดำเนินงานเพียงอย่างเดียวนั่นเองโดยการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจากการเฮ็ดงานเชิงเทคนิคแบบดั้งเดิมสู่การบริหารจัดการด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและศูนย์สั่งการอัจฉริยะสามารถควบคุมระบบไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพรองรับการขยายโครงข่ายไฟฟ้าและการใส่พลังงานทางเลือกในพื้นที่ห่างไกลเป็นรากฐานสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ